สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ลักกี้จะมาสุ่มชุดทรงอย่างแบดไม่แชทนะครับนี่เลยนะคะคือชุดตัวนี้เลยนะคะที่มันเข้ามาแล้วนะคะจริงๆพี่ก็มีแล้วนะคะแต่ก็อยากรู้นะคะว่ามันหมดเท่าไหร่นะคะทุกคนคือชุดเท่มากเลยดูดิโอ้โหสวยมากเลยเป็นทรงคาบุกินะคะเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะหมดไปกี่เพชรนะคะทุกคนใช้แค่3เหรียญเองนะคะชุดทรงอย่างแบดแต่ไม่แชทนะครับไม่แชทแล้วใครจะแชทละทีเนี้ย <laughs> โอเคนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะคะทุกคนเราก็หมุนไปเลยนะคะ10ครั้งค่ะไม่ต้องแสดงนะคะไปเลยนะคะว่าจะออกหรือเปล่านะคะรอบแรกโอ้โห รอบแรกก็ได้มาเลยนะคะโอ้โหอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ทุกคนเฮ้ยรอบแรกก็ได้แบบนี้เลยเหรอโอ้โหโอ้โห ดวงมาดวงมารอบแรกรอบสองถือว่าชิวๆนะคะทุกคนแต่ตอนที่3นี่อาจจะไม่แน่นะคะ <laughs> อาจจะเหมาพี่หมดเลยก็ได้นะ <laughs> โอเคนั้นไปกันต่อเลยนะคะรอบสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไม่ได้โห โหดูดิแกล้งพี่ซะงั้นน่ะไปนั่นก็ไปกันต่อเลยนะคะไป อุ้ยอุ้ยนี่ไงว่าแล้วนะคะโอ้โหรอบแรกรอบสองนี่ถือว่าชิวๆนะคะก็ธรรมดาอยู่แล้วอ่ะพี่มันไม่ค่อยจะเกลือเท่าไหร่นะคะ <laughs> โอเคนะคะรอบต่อไปนะคะจัดไปเลยนะคะอีกหนึ่งครั้งจะได้มาไหมน่าโอ้โหไม่ได้นะคะไม่เป็นไรรอบต่อไปเลยนะคะไปมันจะได้ไหมนะอุ้ยไม่ออกค่ะออกอะไรเนี่ยคืออะไร ไม่รู้จักโอ้โหไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะจัดไปอีกนะคะทุกคนเป็นไงคะนี่ไงไม่ได้ได้กระเป๋ามาแทนนะคะสุดยอดไปเลยนะคะความตรึงก็แค่นั้นแหละทุกคนพี่ว่าแล้วนะคะรอบแรกนะคะกับรอบสองนี่ออกง่ายมากเลยนะคะแต่รอบที่3นี่โอ้โหเพจพี่นี่แบบหมดแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> โอเคนั่นก็ไปกันต่อเลยนะคะจะหมดแค่ไหนพี่ก็ยอมนะคะเพราะชุดมันเท่เขา โอเคนั้นไปต่อได้อะไรเนี่ยโอ้โหได้ทรงผมผู้หญิงนะคะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะไปนี่สุดยอดไปเลยได้ทรงผมมานะคะไปนั่นก็ไปกันต่อเลยนะคะจะออกได้ง่ายหรือเปล่าได้กระเป๋ามาอีกแล้วนะคะไม่เอาไปเลยได้แล้วนะคะไปสุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่อไปอีกนะคะโอ้โหจะออกหรือเปล่าทุกคนคือประเด็นคือออกยากมากเลยอ่ะได้กระเป๋ามาอีกแล้วอ่ะเอามาทำไมเรามีเยอะแล้วอ่ะโอ้ไปอีกทีนะคะทุกคนจังหวะนี้ออกแล้วนี่ไงทุกคนโอ้โหหมดไปยังไม่ถึง1,000เพชรเลยนะคะทุกคนดูดิออกง่ายมากเลยนะคะโอ้โหถือว่ารอบนี้คุ้มมากเลยนะคะไม่เกลือเลยนะคะนี่ตอนนี้ก็ได้ชุดมาแล้วนะคะทุกคนได้ครบมา3อันเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มากดรับดีกว่ารับเหรียญไปก่อน1อันนะคะจะเรียกง่ายคือหินนั่นแหละต่อมาก็จะเป็นทางด้านของสกรีนปืนนะคะโอ้ นี่เลยนะคะโอ้โห skin ปืนอันนี้แหละพี่ก็ยังไม่มีนะคะทุกคนนี่แล้วก็ทำการสวมใส่ไปเลยนะคะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชุดนะคะนี่สุดยอดไปเลยนะคะเฟี้ยวจัดสวยมากทุกคนเปิดเลยนะคะแต่ยังไม่ได้สวมใส่นะคะเพราะว่าพี่ใส่ตัวละครผู้หญิงอยู่นะคะถ้าเราอยากใส่ต้องไปใส่ตัวละครผู้ชายนะคะ ส่วนของที่เหลือเนี่ยคะมันไม่ได้ไปสุ่มนะคะถือว่าเราเก็บเข้าคลังดีกว่านะคะเลือกทั้งหมดแล้วก็ไปส่งไปที่ห้องแต่งตัวเลยนะคะปิดการยืนยันส่งไปให้หมดเลยส่วนใดที่มันมีแล้วมันก็ได้บัตรแดงมาแทนเลยนะคะกดไปเลยนะคะโอ้โหได้ของเยอะมากเลยนะคะนี่นี่นี่โอ้โหถือว่าคุ้มอยู่นะได้ของที่แบบจำเป็นมากที่สุดใน3โลกเลยนะบางทีเราไม่มี skin ปืนใช้เรามาสุ่มเอาก็ได้นะคะทุกคนนี่อาบทอันนี้ก็เอาไปเถอะถือว่ามีค่าแล้วกันยังไงก็สุ่มไปแล้วนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราก็ได้ชุดทรงอย่างแบดมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเอาท่าเต้นด้วยนะคะทุกคนนี่เลยนะคะคือท่าเต้นนี้เลยอ่ะ ละมังดังเพราะคนตีให้ทั้งโลกรู้ว่าเราปังคืออะไรอะ ละมังดังเพราะคนตีถ้าคนไม่ตีแล้วใครจะตีล่ะทีเนี้ย <laughs> ให้พี่ตีแทนไหมคะ <laughs> หยอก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 โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มการสุ่มเลยนะคะก่อนจะสุ่มเราก็เลือกออก2อันก่อนนะคะที่เราไม่เอานะคะส่วนพี่จะไม่เอา อาหารสัตว์เลี้ยงกับนี่ละกันเพราะว่าพี่มีเยอะแล้วนะคะนี่นะคะเริ่มต้นอยู่ที่10เพชรเองเลยนะคะอุ้ยอยากได้แบบไม่เกลือค่ะทุกคนดูดิท่าเต้นโคตรเท่เลยอะ โอเคนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราเริ่มการสุ่มเลยนะคะนี่เลยนะคะตอนแรกก็เริ่มอยู่ที่10เพชรเองนะคะนั่นก็ไปเลยจะออกเมื่อรอบแรกนี่จะออกไหมครับไม่ออกโอ้โหไม่เป็นไรได้บาททูบองนะคะต่อมาก็จะไปเรื่อยๆเลยนะคะจะออกอะไรไหมเนี่ยบัตรทูบองอีกแล้วนะคะโอ้โหได้บัตรทูบองสุ่มปืนมานะคะไปอีกนะคะ20นะคะไป เฮ้ยพี่บักมาเนี่ยทุกคนสุ่มไปอีก20อุ้ยโอเคนะคะต่อไปก็คือ39นะคะไปจะออกอะไรหน้า39เนี่ยโอ้ยออกปืนน่ะโอ้ยต่อไปเลยนะคะนี่จะออกอะไรต้องออกแล้วแหละโอ้โหไม่ออกทุกคนโอ้อันนี้เหลือแค่2อันเองอ่ะต้องหมดตู้แล้วปะแบบนี้ต้องหมดตู้แล้วแหละไปนั่นไง พี่ว่าละระดับพี่อ่ะก็หมดตู้ไปเลยสิคะนี่เลยนะคะโอ้โหก็ได้ท่ามาอย่างดีนะฮะไม่ได้ได้ไงหมดตู้ขนาดนี้บอกทุกคนเนี่ยโอ้ยได้ท่านี้ด้วยอ่ะท่าอะไรอ่ะก็มาดิครับก็มาดีครับก็มาดิครับโยโย่คือท่าแบบว่าแบบท้าต่อยอย่างเงี้ย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทุกอย่างครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนดูนะคะว่าจะใส่ตัวละครผู้ชายดูนะคะใส่ชุดนี้ละกันนี่โอ้โห แต่งตัวเรียบร้อยนะคะโอ้โหอย่างตึงอะดูดิใส่แยกชุดนี้ถือว่าตึงมากเลยนะคะโอ้โหแบบเหมือนป๋าเลยอะเหมือนเสี่ยเลยอย่างเงี้ยลายอะเยอะมากนะคะแล้วก็ท่าเต้นด้วยนะคะที่เราได้นะคะแล้วเราก็หาท่าเต้นนี่ไงท่าเต้นกระมังกระมังดังเพราะคนตีแล้วก็ท่านี้นะคะส่วนท่านี้ไม่เอาเอาท่ากระมังไปดีกว่าอันนี้เลยนะคะคือท่าเต้นกระมังดังเพราะคนตีนี่เลยนะคะนี่ถ้าคนไม่ตีแล้วมันจะดังได้ไงนะคะโอเคนะคะกิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนวันหน้าเดี๋ยวมันมีอะไรมาเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะคะว่าหมดไปกี่เพชรนะคะส่วนรวมทั้งชุดแล้วก็ท่าเต้นก็หมดไปโอ้โหพันกว่าเพชรเองนะคะทุกคนพี่ลักกี้มีเพชรอยู่ประมาณ 74,000 นี่แหละประมาณนี้แหละพี่ก็ไม่ได้ดูนะคะตอนนี้ก็เหลือ 72,292 เองเลยนะคะถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะคะทุกคนโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนนะคะเดี๋ยววันหน้าอะไรมาเดี๋ยวพี่มาสุ่มให้ดูอีกนะคะว่าหมดไปกี่เพชรนะคะแล้วน้องๆนะคะหมดไปกี่เพชรครับเม้นบอกพี่ลักกี้ได้เลยนะคะ